แล้วก็หลายส่วนก็เรียกร้องฮะเอ้ยทำไมไทยภักดีไม่ไปรวมกับพรรคพรรคหนึ่งซึ่งมีอุดมการณ์ตรงกัน ผมถามจะไปรวมได้ยังไงพี่น้อง เมื่อนายทุนพรรคของคุณเนี่ยฟ้องคุณหมอ220 ล้านอ่ะ เราจะไปร่วมเขาได้ยังไงกับพรรคเนี้ยแล้วพรรคนี้อีกที่ไปจับมือกับนักโทษทุจริตอ่ะ และไอ้นักโทษทุจริตที่คุณหมอตรวจสอบเขาอยู่อ่ะเพื่อให้หลักนิติธรรมของประเทศเข้มแข็งอ่ะฟ้องคุณหมออยู่100 ล้านอ่ะแล้วคุณหมอจะไปร่วมกับพรรคนี้ได้ยังไงพี่น้องถูกไหมล่าสุดคนของพรรคนี้อีกไปเป็นพยานให้กับนักโทษทุจริตที่โดนคดี112อีกพี่น้อง ทั้งที่คนคนนี้เขาก็เป็นแกนนำประชาชนครั้งหนึ่งพาคนออกมาต่อสู้กับนักโทษทุจริตคนนี้ พี่น้องบาดเจ็บกี่คน พี่น้องล้มตายกี่คน โดนคดีกี่คนเขาลืมไปหมดแล้วพี่น้อง ลืมไปหมด เพราะต้องการมีอำนาจ และโหนเจ้าชิบหายเลยพี่น้อง บอกว่าเพื่อที่ไปร่วมกับ ฝั่งเนี้ยเพื่อที่จะไปปกป้องสถาบันไปปกป้อง112มันไม่จริงพี่น้อง คุณไปจับมือกับคนทุจริตมันก็ผิดหลักการแล้วถูกไหมครับพี่น้อง แล้วคุณจะมาปกป้อง สถาบันได้ยังไง การปกป้องสถาบันที่ดีที่สุดคือการปราบทุจริตคอร์รัปชันให้หมดไปพี่น้อง แล้วทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีนั่นสถาบันจะมั่นคงครับพี่น้อง